สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ Sue จะพามาชมบรรยากาศ วัดป่าภูทับเบิกเนาะจ้า มีโอกาสได้ขึ้นไปกราบพระ ไปไหว้พระ ไปตีฆ้องตีระฆังทำบุญผ้าป่า ใส่ซอง เอาบุญมาฝากพี่ๆน้องๆ และเก็บบรรยากาศ สวยงามร่มรื่น ทางลงวัด ทางขึ้นวัดมาให้ชมจ้า มีแต่ต้นไผ่พี่น้อง ฝั่งขวาซ้ายมีแต่ต้นไผ่ต้นหน่อไม้เนาะจะเต็มไปเบิดพี่น้อง อันนี้จะเป็นบรรยากาศทางลงเนาะพี่ Sue ไม่ได้ถ่ายขึ้นถ่ายแต่ลงอย่างสูงเลยเด้พี่น้อง เดินกว่าจะขึ้น ถึงเจดีย์หอบเลยเด้อพี่ Sue นะแต่สวยบรรยากาศดีมากคนก็เยอะ อันนี้พี่ Sue ขับเลยขึ้นไปรีสอร์ทอะไรกันไม่รู้นี่สูงสุดเลยนะ สูงสุดของภูทับเบิกเนาะก็ได้มีโอกาสมาทำบุญไหว้พระ สวยงามมาครั้งแรกเลยพี่น้อง อย่างตื่นตาตื่นใจจ้า สวยรูปปั้นข้างทางตลอดทางเลย สวยงามมากมาย คนทำก็เก่งมากเลยเนาะพี่ Sue ยอมรับเลย ดูมีต้นไผ่กอไผ่เต็มไปเบิดพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถที่จอดรถก็ไม่เยอะเนาะคนเต็มแต่แต่ก็มีคนออกคนเข้าคนออกคนเข้าตลอดเลย อันนี้จะเป็นทางออกเนาะจากประตูทางออก อันนี้ก็จะถึงรถแล้ว รถก็จอดไว้ใต้ร่มไผ่
Check no Facebook.
เป็นทางเนินเป็น เป็นเนินทางไม่เรียบเลยพี่น้อง ขับรถนี่ต้องเก่งใช้ได้เลยนะ ขึ้นมาบนทับเบิกเนี่ย เพราะทางเขาจะไม่ไม่ตรงทางเขาจะไม่เรียบเนาะ จะเลี้ยวรถคดงอตลอด อืม สูงลงขึ้นตลอดเลย อันนี้จะเป็นรูปปั้น ปั้นไว้ ข้างทางนี่เต็มไปหมดเลยพี่น้อง ฝีมือมากคนที่คนช่างทำน่ะนะ พี่ Sue ยังโอ้ยมาครั้งนี้ก็คือ ตื่นตาตื่นใจมาก ก็เลยนำบุญ มาฝากพี่ๆน้องๆจ้า ตอนนี้ก็มาถึงรถแล้วเนาะ จะขับลงแล้วจ้าสวัสดีจ้า
Bye.